กดได้แต่กุมหัวใจไม่ได้ เดลินิวส์ออนไลน์ ศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2558 จัดทำและเผยแพร่โดยทีมงาน Ebook Can Talk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาท นี่เกือบจะ 9 ปีเต็มแล้ว ยังไม่เข้าใจกันอีกว่าที่บ้านเมืองมันวุ่นวายอย่างนี้ เพราะ 3 เรื่องเท่านั้นคือ 1. ไม่เคารพกติกา 2. ไม่ยอมรับเสียงส่วนใหญ่ และ 3. ความยุติธรรมโดยเฉพาะความยุติธรรม เป็นสิ่งที่ฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งหัวขบวนคือพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยรักไทยมั่นใจว่าไม่เคยได้รับ ทักษิณคนที่มีทั้งคนเกลียดและคนรักมากมายนั่นแหละ หลังกองทัพรัฐประหารล้มรัฐบาลทักษิณเสร็จเมื่อปี 2549 ทักษิณถูกชนักปักหลังจนทุกวันนี้ต้องระหกระเหินอยู่ต่างบ้านต่างเมือง พอกองทัพคืนอำนาจให้ประชาชน ด้วยวิถีทางประชาธิปไตยที่ทั่วโลกยอมรับ คือการเลือกตั้ง ฝ่ายฝักฝ่ายอำนาจนอกระบบยังอุตส่าห์ประมาทว่าก็แค่พิธีกรรม แต่ปัญหาคือการเลือกตั้งดันเป็นพิธีกรรมที่ทั่วโลกยอมรับ เพราะเชื่อว่าคือต้นทางของประชาธิปไตย มันคือการฟังเสียงประชาชนว่าต้องการอะไร เป็นเสียงสวรรค์ ต้องยอมรับว่าประชาชนที่เลือกทักษิณไทยรักไทยจนผ่านมาถึงยิ่งลักษณ์เพื่อไทย ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร คนรากหญ้า คนชนบท คนยากจน คนมีโอกาสน้อยในสังคม แล้วแต่จะเรียก พวกเขาเดินเข้าคูหาหย่อนบัตรเลือกตั้ง เลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายดีๆ เลือกผู้นำ เลือกผู้แทนที่เชื่อว่าดี ไม่ใช่เลือกคนดีที่คนอื่นบอกหรือคนดีของคนอื่น พวกเขาไม่ได้โง่ แต่แค่อยากเลือกคนดีของเขาเอง เพราะมีความหวังว่าจะช่วยให้มีชีวิตที่ดีขึ้น กินอิ่มนอนหลับ สุขสบายบ้างในชาตินี้ไม่ต้องถึงกับร่ำรวยหรอก พวกเขาเลือกประชาธิปไตยที่กินได้ เขาเบื่อกับความทุกข์ที่ต้องตื่นเช้ามาเห็นลูกหลานนั่งเสพยาแทนที่จะได้ไปเรียนหนังสือ ได้เรียนสูงๆจบมาได้มีงานทำ มีรายได้มาเลี้ยงตัวเองจุนเจือครอบครัว เขาทุกข์ที่ยามเจ็บป่วยต้องวิ่งหยิบยืมเงินจากคนที่มีมากกว่า พาคนที่รักไปหาหมอ ต้องเอาที่นาที่สวนไปจำนำจำนองหาเงินมารักษาพ่อแม่ลูกเมียที่เจ็บป่วย โดยไม่รู้ว่าที่ดินจะหลุดมือถูกยึดเมื่อไร เขาทุกข์ที่จะลงทุนเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ลงพืชผลทางการเกษตร แต่ไร้เงินทุน เพราะหนี้เก่ายังใช้ไม่หมด จะก่อหนี้ใหม่ก็ยากเย็นแสนเข็ญ จะไปหยิบยืมหนี้นอกระบบดอกเบี้ยก็โหดแสนโหด ไม่มีจ่ายก็โดนรังควานดีไม่ดีเจ็บตัวถึงตาย เขาทุกที่ลูกหลานต้องระเหตุจากบ้านเกิดทิ้งเรือกสวนไร่นา ไปทำงานในโรงงาน ค่าแรงถูก สวัสดิการแย่ แค่ค่าเช่าบ้านค่ารถค่าอาหารสามมื้อจะเหลือเงินสักกี่ตังค์ส่งกลับบ้าน วันดีคืนดีโรงงานปิดชีวิตก็เคว้งพอเพิ่มค่าแรงเป็น300 บาทเพิ่มสวัสดิการให้นายทุนก็ออกมาโวยวายจะเป็นจะตาย เขาถูกที่ถูกเรียกว่ากระดูกสันหลังของชาติ ปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งประเทศชัยโยประเทศไทยมีชื่อเสียงเป็นแชมป์ส่งออกแต่พวกเขายังยากจนปากกัดตีนถีบหนี้สินรุงรัง พอสิ้นเสียงชื่นชมนิยายน้ำเน่าจบก็กลับไปจนดักดานกันต่อ ยังมีคนในเมืองที่เป็นชนชั้นกลางและคนรวยที่หัวใจประชาธิปไตยอีกมากที่ได้รับโอกาสจากนโยบายของทักษิณ ของพรรคไทยรักไทยและเปลี่ยนผ่านสู่มือของยิ่งลักษณ์ ชินวัตรพรรคเพื่อไทย ที่วันนี้กลายเป็นอดีตนายกที่ต้องเผชิญกับวิบากกรรมมากมายไม่เว้นแม้กระทั่งสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรียังถูกขุดมาเล่น ยอมรับกันได้แล้วว่าทักษิณยิ่งลักษณ์ใช้นโยบายกุมหัวใจประชาชน แม้จะถูกตีตราว่าเป็นประชานิยมมอมเมา วันนี้คนในเครือข่ายตระกูลชินวัตรมองว่าถูกตามเล่นงานอย่างไม่ยุติธรรม ถูกปองร้ายไม่ใช่ปรองดอง ไม่ต้องมองข้ามไปถึงฝ่ายตรงข้ามที่ทำอะไรไม่เคยผิดคดีอืดตัวช่วยเยอะ มักมีโชคทางกฎหมายอยู่เสมอ แม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.จะยืนยันเสียงแข็งว่าไม่มีการไล่ล่าก็ตาม แน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามทักษิณยิ่งลักษณ์ก็ปรบมือเชียร์ว่าทำถูกแล้วทำดีแล้ว แต่ฝ่ายกองเชียร์แม้วปูคงไม่เชื่อไม่แฮปปี้ด้วย ต้นตอปัญหาของประเทศตั้งแต่ยุค 19 กันยา 2549 ไล่ยาวมาถึงยุค 22 พฤษภาคม 2557 และจวบจนวันนี้จึงมีอยู่แค่ 3 เรื่องจริงๆ 1. ไม่เคารพกติกาเอาแต่กติกู 2. ความยุติธรรม และ 3. ไม่ยอมรับฟังเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงสวรรค์ ถ้ายังไม่แก้ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดประเทศชาติก็สงบยาก ต่อให้รัฐประหารอีกกี่ครั้งไล่ทุบเครือข่ายทักษิณเขียนรัฐธรรมนูญอุ้มสมใครหรือไม่อย่างไรสุดท้ายเมื่อการเลือกตั้งมาถึงประชาชนผู้รักประชาธิปไตยกินได้ก็จะออกมาตบหน้าทุกครั้ง เพราะถึงกดพวกเขาไว้ได้แต่กุมหัวใจเขาไม่ได้ และกงล้อประวัติศาสตร์ฉากเดิมๆก็จะหวนกลับมาอีก หวังดีจริงๆถึงเตือน คนเถนตรง